เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมมาแล้วการตามหา M8 หรือว่าปืนประทูในตำนานนั่นเองจะเจอหรือเปล่าจะแค่มีคนลงด้วยว่ะฝั่งนู้นนะครับผมตอนนี้เราขอมองข้าม M8 ไปก่อนละกันระหว่างนี้ปืนอะไรก็ได้ครับผมขอแค่มีปืนไหน ประตูไปไหนละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รอยเท้าไม่ขึ้นเลยอ๋อแสดงว่าศัตรูลงข้างล่างนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เราหา M8 เลยละกันในเมื่อเขาไม่ขึ้นมาแล้วก็หาปืนโอ้ยนี่ไง มันยิงกันอยู่ไม่ได้ครับเราจะแบบว่ายอมแบบว่ายอมเสียจังหวะนี้ไม่ได้เราต้องเข้าไปแจมมา ขอลงตัวนี้แล้วกันนะผมไม่คิดอะไรเยอะมาแล้ว ยืน ยกหลอดไปหนึ่งที ยกหลอดไปสองทีแล้วก็ปาดฟรีครับผมเรียบร้อยช็อตนี้ AK จะมาว่ะ ไม่ได้แล้วครับจังหวะเราเสียละเพราะว่าตอนนี้เขาแบบเล่นจังหวะช้าลงมีโอกาสจะโดนลุมไม่ได้สูงครับจังหวะนี้ของเราเก็บของก่อนนั่นระเบิดมาเป็นก้อนเลยระเบิดมาเป็นก้อนเลย ผมจะมาโซนตู้ชุบนะผมโอเคคิดว่ามันน่าจะมาชุบเพื่อนมันแหละ ผมจะมาเฝ้าไว้ก่อน
ไปตรงนั้น
เฝ้าตู้ชุบมันไว้ก่อนไม่ให้มันชุบได้นะครับ ยังไงยังไง เดินจ้องจ้องมองมอง เอาจะไปชุบเพื่อนจะไปชุบเพื่อน ชุบไหม น่าชุบแหละนะครับ ชุบเป้าชุบเป้าสองคนนะหรือสองคนนะ ช็อตนี้ก็
Double kill.
ไปแล้วครับผมได้ตัวเดียวก็ออกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ออกก่อนละจ้า ไม่ดาวนะครับ
ตรงนั้น
เราต้องแบบปั่นประสาทตีนี้ให้มากที่สุดครับผมโยกหลอกโยกหลอกสเต็ปจุก สเต็ปจุกสเต็ปอุ้ย อ๋อเขาปีนหัวกันเขาปีนหัวกัน รู้ตำแหน่งแล้วตำแหน่งเรามีปืนระเบิดที่มาลืมไปเลยยิงเช็คไปก่อนยิงเช็คไปอีกรอบนึง โดนและโดนด้วยประเด็นก็คือโดนจังหวะนี้ปาดมาฟรีสองตัวหรือเปล่า หลบทันเขาหลบทัน หลบทันหรอ หลบทันหรอหลบทันหรอ เอาว่ะวิ่งหนีสองคนว่ะ นี่มันหนึ่งรุมสองนะผู้ชม หลังกำแพงมีคนนะครับ ยกลอยอีกทีแล้วก็ปาดฟรีรวบอีกหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง มันจะหนีนะมันจะวิ่งยาวนะผมจะไม่ไปดักตัวนั้นผมจะวิ่งยาวเลยแล้วกัน คิดว่าเขาจะโดดเครื่องดีดนั่นไง นี่อย่างนี้ก็ตามสิครับผมรออะไรล่ะ F8 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ขอจัดการมันให้หมดตี้ก่อนแล้วกัน
Triple kill.
อ๋อละอุ้ยรอบนี้เป็นกิจกรรมรถสนามคัมเมอร์เชลด้วย มาแล้วจ้าเรามาแล้วจ้านายจ๋า ไปทางไหนวะ อุ้ยอยู่ข้างบนหัวนะผมได้ยินเสียงละศัตรูอยู่ข้างบนผมคิดว่าเขาน่าจะดักผมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าวิ่งใส่แม่งเลยแล้วกัน อุ้ยศัตรูโดดศัตรูโดดศัตรูโดด ตามสุดครับบอกเลยว่าตามสุด บอกเลยว่าตามสุดตีนี้ เขาน่าจะงงว่ากูทำอะไรให้มึงหรือเปล่าวะเข้าไป68 damage ที่หัว เปิดคนตรงนี้ครับยิงฟรีครับผมโอ้โหยิงฟรีไม่ตายอีกเหรอ ยกหลอกยกหลอกก่อนตาย เอาว่ะตอนนี้เขาแบบพยายามหนีสุดชีวิตแล้วก็พยายามตามสุดชีวิต อยู่นี่นั่นเอง
Kill.
ควันยันเยิ้ม ก็เรียกว่าตามได้ให้สุดครับผมเอาละถึงเวลาที่เราจะมาตามหาไอ้แปลกของเราแล้วแหละครับผมท่านผู้ชมปืนประทูนั่นเองหาตัวนี้แล้วกันตัวนี้ไม่มีแล้วก็หาตัวนี้แล้วกันนะครับ จะมีหรือเปล่าเนาะM8 ของเรานี่เนาะ ไหนว่า อุ๊ยนี่ไงเจอแล้วครับผม M8 ของเรา เอาเป็นว่าเราจะแวะมาซื้อของที่ตู้เล็กน้อยนะเราจะมาซื้อหน้าของเข็มชุบนั่นเองแล้วก็ที่กันโดรนนะครับผมแล้วก็ซื้อไอวอล2ก้อนซื้อชิปกันหัว1อันซื้อชิปอัพอุ้ยตังค์ไม่พอซื้อตังค์ละอุ้ยซื้อพออยู่นี่ไง100ซื้อไปก่อนนะครับผมโอเคเราจะได้ของด้านของ MP5 level 3นะ เอาละครับผมตอนนี้เราวิ่งเข้ามาหาตาล่าเลยกันแบบไม่คิดอะไรทั้งสิ้นทางด้านของ OG อาชีคนายไม่ออกอาชิวใช่ไหมอุ้ยนี่ไง อุ้ยปล่อยโดนจะปล่อยโดนใส่ผมมาท่านผู้ชมปล่อยโดนใส่อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับนายโดนยังไม่ชนนะอุ้ย ทำไมไอ้วอลผมละลายได้วะ
Dominating.
เพื่อนยิงหรือว่าใครยิงไม่รู้นะครับผมรีบเก็บของก่อนอุ้ยคนนี้เขาใช้ M8 เหมือนกันด้วยแสดงว่ามันก็จะไม่ถูกลืมเท่าไหร่นี่หว่าปืนประทูหรือว่าเขาจำเป็นต้องใช้วะเพราะไม่มี skin อื่น หรือว่าไม่มีปืนอื่น เอาละครับเราจะ อุ้ยเอาละเมื่อกี้มันจะมาเปิดตาล่ากูเจอใครวะเนี่ย ประทูเข้าหัวประทูเข้าหัว ประทูชาร์จประทูชาร์จเรียบร้อยประทูเข้าหัวเม็ดหนึ่งโดนได้ยังไงก็ไม่รู้
Unstoppable.
เติมแรงก่อนแล้วกันนะครับผม ช็อตนี้ เฮ้ย เฮ้ย
Rampage.
ออกมาก่อนแล้วกันอะไรวะงง ผมงงไปหมดแล้วผู้ชมโอเค ช็อตนี้คือต้องแบบจับปืนลูดออกมาเลยอะ
Spree.
ไปตรงนั้น
โอเคเพื่อนตายครับผมเพื่อนไปตายไปหนึ่งโอ้โหอยู่ดีๆก็จะเดือดก็เดือดแบบงงๆอ่ะเปิดตาล่าต่อเลยแล้วกันวิ่งมันชุบกันที่วงข้างบนครับจังหวะนี้ต้องรีบเก็บของต้องรีบไปละ งงเลยช็อตนี้คือแบบงงของจริงไม่หันนี่กำลังจะบอกว่าจะมาซื้อตาล่าแต่ว่าคนไม่อยู่ต่อหน้าเลย อุ้ยไปแล้วครับต้องไปแล้วครับผมต้องรีบไปแล้วแหละจังหวะนี้อุ้ยเกือบไอ้สวอผมว่าไม่ทันว่ะผมว่าวิ่งไปไม่ทันหรอกนะครับท่านผู้ชม แต่กันแล้วก็เราใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วกันมีคนเกิดมาตรงนี้พอดี มาแล้วจ้ะ อุ้ย100 นัดเหรอ เราจะไม่ชุบหรอกครับผมเราไม่ให้นายชุบเราบอกเลย เราไม่ให้นายชุบหรอก นายอยู่ยิงขาเรียบร้อยเหมือนจะเป็นตี้แรงแกนนะครับหมดตี้หรือเปล่าจังหวะนี้ เรียบร้อยไปสิครับแรงแกนเจอปะทูของเราเป็นหน่อยกับ MP5 ลั่นลั่นเฮ้ย โอ้เพื่อนเราตายเหรอ อยู่บนหลังคานี่หว่า เฮ้ยผมสามารถขึ้นไปฆ่ามันได้ เอาละครับเพื่อนบอกว่าบนหลังคามีคนนะครับเมื่อกี้มันมีคนลงร่มใหม่ใช่ไหมกลับไปที่เครื่องดีแล้วก็กลับมาอย่างนี้ก็งัดหัวแบบคมๆไปสิครับช็อตนี้แหม นายไม่ได้ผลหรอกเราบอกเลยแอบแค่ไหนแล้วก็หาเจอว่าเราเห็น นี่เรามีตาทิพย์เพราะว่ามันมีเส้นๆขึ้นที่หน้าจอเรานะถ้าใครที่สังเกตอยู่คนดูลองคิดดูนะครับว่าผมเห็นได้ยังไงผมใช้โปรหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวคิดจริงเฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างครับผมเดี๋ยวไปจัดการต่ออุ้ยผมไม่มี skill เจาะอุ้ยเข้าหัวนะเจ็บนะครับบอกเลยว่าจอนี้เจ็บมากนะ เรียบร้อยไอ้ปะทูของเราแม่ง OP อยู่นะเนี่ยทำไมคนถึงเลิกเล่นมันกันวะเนี่ยปืนนี้ไม่เห็นคนจับเลยนะผมลงถึงผมด้วยว่าแม่งกากนะผม <laughs> ยิงได้เฉพาะคนไม่ใส่หมวกเท่านั้นแหละถ้าคนใส่หมวกสาเข้าไปเท่าไหร่นะบอกเลย ดูดิ ยิงโคตรเบา ยิงเบาจัดอย่าเพิ่งปาดเรานะอย่าเพิ่งปาดเราโอเคนายไม่ปาดเราจังหวะเมื่อกี้นายก็ตายจังหวะนี้แหละ เพื่อนเราครบอยู่สวยครับผมจังหวะนี้ นี่เป็นการแบบกดดันศัตรูให้ศัตรูโยกไปฝั่งนู้นนะ แล้วเราก็จะไม่ได้คิวให้เพื่อนได้คิวแทนนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศัตรูต้องหลบแบบว่าผมไม่ให้เพื่อนยิงทำไมว่าไม่สู้กับกูแล้วแบบว่าโดนกูยิงบ้างวะ อ่ะมีคนกำลังวิ่งขึ้นข้างบนอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บก่อนหลุดล่วงครับผมนั่นของไนท์ ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีเข็มชุบหรือเปล่านะแบบนี้มันมีเข็มชุบด้วยประเด็นเนี่ย มาจัดปืนประทวงเราโอ้ย ใครวะ ใครยิงหลังผมไม่รู้นะผมไม่สนครับผมจะลาด ผมจะซ้ำผู้ผิด โผล่มาดิ โผล่มาโผล่มาโผล่มาไอ้หนุ่มวิ่งขึ้นบ้านไปวิ่งขึ้นบ้านไปซะ เอาละนายปีโป้ของเราขนมปีโป้ขึ้นไปใช้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอาว่ะถ้าซีอยู่ตามสุดเลยดิประเด็นอะ เรียบร้อยมีทางด้านของโคโน่เพื่อน mark ไว้ให้ครับอย่างนี้ก็สบายเลยสิเฮ้ยข้างบนเขามากระโดดยิง เฮ้ยไม่โดน กระโดดยิงไวไปหน่อยครับถ้าเอาวางไม่ถูกตำแหน่งนะกระโดดยิงจะไม่ส่งผลแบบว่าไม่แสดงผล นั่นเอง มันกระโดดมาหลังหิน ปะทูชาร์จ อุ้ยเหลือเม็ดเดียวหมายถึงกูก็เหลือเม็ดเดียวเหมือนกันโอเคเกือบตาย ปะทูโดดไปจิงโจ้เลยเว้ยเกมนี้แต่ก็เบาจริงนะครับปืนนี้ยิงยากมากแต่ก่อนนี่คือแบบเป็นปืนกระโดดยิงหัวที่แบบโคตรตึงตอนนี้น่ะเหรออย่าหาจับเลยนะครับถ้าแบบว่าเราแบบไม่อยากเล่นมันจริงๆอ่ะ ใจไม่รักพออย่าจับปืนนี้นะครับปาทูนี่แหละ อุ้ยเพื่อนบอกว่าข้างบนมีคนนะครับผมเพื่อนแท็กให้ตรงนี้น่าจะมีไอ้วอลก็คงคิดว่าไม่ได้มีคนแหละอะ อุ้ยสู้กันอยู่ด้วย ยิงกับใครวะ ยิงกับใคร เรียบร้อยลงไปหนึ่งแต่ไม่เข้าหัวนะครับผม ลากยากมากเลยปืนเนี้ยลากหัวยากจัดนี่เราใส่ของแต่งเต็มเลยเนี่ยแบบว่าให้มันลั่นเร็วๆอ่ะ อุ้ยมีคนดีดมาจังหวะนี้ยังไงอุ้ย อุ้ยยังได้คิวอยู่
ตายไหม
อุ้ยเชี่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 ย
ผมกินไปนานแล้วนะขี้เกียจ
อยู่ก็แย่แล้วครับแม่งคนเต็มหลังคาเลยคนเต็มหลังคาเลยเพื่อนระวังระวังเต็มเลยครับหลังคาชิบหายละ เดี๋ยวชุบถ้าชุบไม่ได้เดี๋ยวผมดีลงไปชุบข้างล่างนะ
อ๋อคน stream เกมนี่หว่าคุณคนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใครไม่มีไม่ได้
ใช่ไหม
stream ครับเอ้าทำไมพวกนายชุบได้ไม่บอกเราล่ะเราจะได้ไม่ต้องดีดมาจบเร็ว
ใช่ ผมใช่ผมเชื่อ
ฮะ โอเคโอเคโอเค
ที่ stream เกม
แล้วทำไมเมื่อกี้ถามว่าชุบได้ไหมนายก็ไม่บอกเราเดี๋ยวเราดีดลงมาเนี่ยจะชุบนายเนี่ยสรุปพวกนายชุบตัวเองได้เหรอนั่น
ไม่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 
แล้วพวกนายเกิดได้ไงอะเมื่อกี้ ไหวป่ะเพื่อน
เพื่อนชุบ
อ๋อเพื่อนชุบเหรอเหลือตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ใช่ครับ จะมาแล้วที่ stream เกมนี่หว่า
อุ้ย ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream ไหวไหมโอเค
คนดังนี่หว่า ไอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบโอเค
ไม่ไหว
เดี๋ยวผมช่วยกดตายเลยครับกดตายเลยเอางี้
ตายแล้ว
อยากดูผมกระโดดยิงคมๆหรือว่าอยากให้ผมชุบเลือกมา
คมคมดีกว่า
เอายังไงเอากระโดดยิงคมๆเนาะจบๆเนาะ
คมคม ใช่
1-1โอเค
คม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 
ได้เลยพี่ชาย
ผมขอดูนะ
คมๆเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอซื้อของก่อนตั้งสติก่อน <coughs> ปังธงเอาเรื่องเอาชัยฮะ โอ้ยไม่โดนโอ้ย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 แป๊บนึงผมจะให้ศัตรูมันแบบว่าตั้งหลักก่อนให้มันพันยาก่อนพี่มันใช้อะไรวะเนี่ย
สตรีมเกม รู้จำเสียงได้
มันใช้ SVD ด้วย
ชื่ออะไรวะ
ชื่อเนมไงเนี่ยดูชื่อเราสิเราชื่อเนม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
ผมดูบ่อยอยู่
จังหวะนี้ยังไง
ผมได้ยินเสียงผมก็รู้แล้ว
ทุกคนว่าไง กระโดดยิงวะโอ้มันหนีไปไหนวะเนี่ยเอาวิ่งตามวิ่งตาม
ไม่เจอได้ไงวะผมงง
ฆ่ามาเลยนะ จบๆเนาะ อุ้ยมันยังไม่ตายเลยมันยังไม่ตายเลย
เออ เดี๋ยวก่อน
ไอ้ตัวนี้มันไอ้วอร์ดเยอะว่ะ
ไม่เจอได้ไงวะ
อะไรนะครับ
ผมไม่เจอได้ไง
สรุปเราชื่ออะไรอ่ะเราชื่อเนมเหรอ
ไม่ใช่ผมเนี่ยคนที่สาม
อุ้ยอุ้ยจะตาย อุ้ยพี่มันจ่อยวอลรัวๆเลยว่ะพี่จาย
ปัก ปักตรงโชว์ดิ
โอเค อ่ะ
ปักตรงปักตรง
จบเกือบไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับนี่จำกางเกงผมได้หรือว่าจำเสียงผมได้เนี่ย
จำเสียง
อ๋อช่อง Nackseeyou ครับช่อง Nackseeyou ไปติดตามด้วยนะฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่